กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีเข้าสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็ อยู่กับผมนะจะมีสาระดีๆมาฝากกับเกมใหม่นะ ILLUSION Connect นะ ก็จะมาแนะนำตัวละครตามที่สัญญาไว้จากคลิปที่แล้วนะฮะว่านะฮะ ตัวละครตัวไหนที่เป็นระดับ เอส เอส นะฮะ แล้วก็ใช้ได้ดีนะฮะแล้วก็ แนะนำตัวละครระดับ S ต่อมาด้วยตามลำดับเลยนะฮะอันดับแรกไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับไปไล่ดูกันเลยนะครับผมว่า ตัวไหนนะฮะก็คือ ตัว พี โอ บี นะฮะ พี โอ บี ระดับ เอส เอส นะฮะสามดาวก็เก่งนะฮะแล้วก็ตัว Max Star อ่า Max หกดาวก็เก่งด้วยนะตัวนี้ก็ไปเติมได้ผมก็เติมมาแล้วนะฮะผมก็เติมเกมมือถือครั้งแรกในชีวิตนะฮะ สามสิบสองบาทนะเติมผิดด้วยนะก็เติมอีกใหม่สามสิบสองบาทนะ ซึ่งน้อง P อ่าถ้าเซิร์ฟอื่นมันจะเขียนมันจะบอกว่า พี โอ บี เซิร์ฟไทยจะเป็น พี บี นะฮะ นะฮะ ฟีบี้นะฮะในตัวนี้นะผมเนาะ อ่านะฮะใครได้มาก็จะรู้ว่าสรรพคุณน้องเขานี่
ちょっとやそっとの成長じゃ満足しないから。
อย่างแจ่มนะฮะ มาดูอ่า passive ก่อนเลยนะฮะ อ่า เมื่อฟีบี้ตายจะขึ้นชีพและได้รับ status นะฮะโจมตีหนึ่งร้อยสิบป้องกันหนึ่งร้อย เอช พี ห้าสิบโทสะนะฮะห้าร้อยการต่อสู้แต่ละรอบมีผลได้หนึ่งครั้งนะฮะ ดีไหมนะฮะผม อย่างดีนะฮะตายแล้วเกิดได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เงื่อนไข อ่า พวกการ์ดนะเงื่อนไขเปิดใช้ buddy อาชีพแสงสว่างรักษาออกศึกอย่างน้อยห้าตัวนะฮะ ถ้ามีห้าตัวมันก็ อาจะสุ่ม ฝ่ายตนเองสามตัวเข้าสู่สถานะคงกระพันนะฮะ ก็คือเป็นอมตะยี่สิบวินะฮะ นะฮะ แต่ว่าไอ้คงกระพันมันมีตัวตัวหนึ่งแหละที่ผมจำไม่ได้แล้ว มันจะมีตัวหนึ่งลบคงกระพันด้วยนะฮะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นอ่าลิเกียหรือตัวไหนเนี่ยมันจะมีลบคงกระพันได้นะ หรือว่าตัวแพนนะจำไม่ได้แล้วนะเนี่ย เงื่อนไขคือ buddy อาชีพนะคือเพื่อนของเรา ต้องมีธาตุแสงหรือรักษาออกศึกนะฮะเนี่ยอาชีพแสงสว่างหรือรักษาออกศึกอย่างน้อยห้าตัวนะฮะ นะฮะจะทำให้เป็นอมตะจัดทีมดีๆก็ถ้าอยากมีอมตะก็ใช้ตัวนี้นะ ใครจะใช้ตัวแก้มันมีตัวแก้อมตะอยู่ผมจำไม่ได้ตัวไหนนะ นี่ฮะ ทำ damage ทั้งทีมลดพลังป้องกันของเป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ วินาทีนะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะที่อยู่ระดับนะตอนนี้นะฮะ อยู่ระดับอ่า เอส เอส นะฮะสามดาวก็ เอส เอส นะหกดาวก็ เอส เอส นะ เก่งรองลงมาต่อไปเป็นตัวเซรีน่านะฮะเซรีน่าสามดาวอยู่ระดับ S แต่ว่าใช้งานหกดาวแล้วอยู่ระดับ เอส เอส นะถ้าถ้าอัพแล้วนะฮะเซรีน่าก็คือตัวนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเซรีน่านะครับผม ฮะ คนที่เล่นใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะได้รู้ไปเลยว่าสมควรสมควรจะปั้นตัวไหนในอนาคตมันใช้ได้ยาวไหมนะฮะก็ตัวนี้ก็เก่งนะ ซื้อมาคุ้มแน่สามสิบสองบาทเองนะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนเกมนะ นะขอดูเซรีน่าหน่อยนะครับผม นี่ฮะเซรีน่าตัวแท้งตัวนี้นะครับผม นี่ฮะสวยงามนะฮะ skill น่าจะเป็นล่มนะฮะนี่น่าจะเป็นล่มนะฮะ เซรีน่าตัวนี้นะฮะ passive นะฮะ passive นะฮะ เอ่อส่วนใหญ่พวกที่ระดับ เอส เอส นะอะไรเงี้ยมันจะมี passive นะเยอะแยะมากมายนะฮะ ป้องกัน damage ถึงตายได้สองครั้งเนี่ยฮะ โอ้โหระดับ เอส เอส เพราะอะไรรู้แล้วนะเซรีน่าสามารถป้องกัน damage ถึงตายได้สองครั้ง skill set การ์ดนะฮะเงื่อนไขเปิดใช้คือ set การ์ดพลัง ไอ้พวกเนี่ยระดับ เอส เอส ระดับพวก God อะไรเนี่ยมันจะมี skill การ์ดของมันด้วยนะโดยเฉพาะนะฮะเซตการ์ดพลังเฉลี่ยมากกว่าหรือเท่า เท่ากับสิบสี่นะฮะ มากกว่านะ หรือเท่ากับสิบสี่คือไม่ต่ำกว่าสิบสี่นะฮะ เนี่ย เพื่อน แต่ละตัวลงสนามจะให้โล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ผู้ใช้ skill แก่กัปตันนะฮะ กัปตันก็คือตัวตัวบอสเราอ่ะบอสผู้ชายอ่ะ เนี่ยเงื่อนไข แล้วก็ ulti ของมันนะฮะ แสงพิพากษานะฮะ โจมตีแรงนะเท่ากับตัวหนึ่งดาวนะทำ damage สี่ร้อยรักษากัปตันคืออ่าบอสเราอ่ะ กัปตันฝ่ายตนเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า damage คือเป็น tank tank รักษากัปตันแท้งรักษาบอสของเราบอสทีมเรานะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากนะฮะตัวนี้เนาะอ่านะครับผม ต่อไปนะฮะ ไล่ให้ดูนะให้ทำเลยนะแล้วก็ไล่ skill ให้ดูด้วยทำไมมันถึง tier มันถึงสูงนะฮะเพราะอะไรนะแต่ละตัวนี่มันไม่ได้แบบจัด tier มามั่วตัวถั่วต้มเหมือน tier คนแบบ ใครอยากจัดก็จัดมันไม่ใช่นะอันนี้แบบ มันเชื่อถือได้ต่อไปวิเวียนนะฮะ วิเวียน อ่า วิเวียนสามดาวจะอยู่ระดับแค่ A เท่ากับนิโคล่าลูกรักของผมนะฮะแต่ว่าถ้าระดับ หกดาวขึ้นไปแล้วจะเป็นระดับ เอส เอส นะครับผม วิเวียนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าวิเวียนคนไหนนะฮะ นี่ฮะน้องคนนี้นะฮะธาตุแสงนะฮะ โอ้ยที่ผมบอกว่าเอ้ยธนูมันเท่ดีนี่หว่าเนี่ยตัวเนี้ยเอออยากได้เหมือนกันนะฮะ วิเวียนทำไมเขาถึงจัดให้อยู่ เอส เอส นะฮะ ดู passive นะฮะเมื่อวิเวียนลงสนามจะทำให้ buddy buddy ก็คือเพื่อนเรามันแปลแปลกๆนะ <laughs> เรียกเพื่อนก็ไม่เพื่อนนะเรียกว่า buddy นะจะทำให้เพื่อนที่ลงสนาม ใบอ่าสนาม ใบถัดไปลดพลังอะไรวะ Passive มันเมื่อวิเวียนลงสนามจะทำให้เพื่อนที่ลงสนาม ไปถัดไปลดพลังหก <laughs> สนามใบถัดไปลดพลังหกเหรอใบเหรอยังไงเนี่ยเนี่ยดูดิ ทำให้ buddy ที่ลงสนามไป ถัดไปลดพลังหก ทำให้ทำให้เพื่อนที่ลงสนามไปลดพลังหกไม่น่าใช่น่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะทำให้ลดพลัง <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวต้องใช้จริงแล้วจะจะดูว่าเป็นยังไงนะฮะ โอ้ยแปลยากเหลือเกินนะ อันนี้ก็เป็น skill สังหารนะ โจมตีศัตรูหนึ่งตัวทำ damage สามร้อยแปดสิบเพิ่มป้องกันของตนเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ อุ้ย มันอยู่ด้วยตัวเองได้นี่หว่าเพิ่มป้องกันตัวเองได้ สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามรอบไปยืนหน้าแทงได้นะตัวหน้าได้เลยนะเนี่ย เอาลงไปปุ๊บเนี่ยมันเพิ่มพลังไอไอเกมเนี่ย ไอเกมเนี่ยมันจะเพิ่มพลัง มันจะเพิ่มพลังได้เอ่อเกมมาปุ๊บมันจะใช้ท่าไม่ตายได้เลยนะฮะ อ่าตัวนี้วิเวียนนะก็ ระดับ เอส เอส นะฮะ ตัวต่อไปนะครับผม อ่าตอนแรกจะระดับ A แต่ว่าถ้าทำหกดาวจะ เอส เอส นะฮะ อ่าตัวต่อไปมากินะฮะมากิถ้าทำสามดาวจะระดับ S แต่ว่าถ้าทำหกดาวเราจะติดระดับ tier เอส เอส เลยนะฮะมาดูกันว่ามากินะฮะ มันเก่งยังไงทำไมเขาจัด tier ขนาดนี้นะฮะ มากิ น่าจะยังอยู่ข้างล่างนะฮะ อ่าผู้คุมกฎเนี่ยปั้นได้เลยนะฮะสุดยอดมากนะถ้าได้มานะฮะ มากิมันไม่บอกว่าตัว ตัวกี่ดาวนะผมต้องมาไล่หาเอานะ มากินะฮะ ผมมีหรือเปล่าวะ อ่านะฮะมากิ อยู่ไหนเอ่ยนะฮะ ไม่มีฮะ ผมไปดูก่อนว่าสีผมมันเป็นยังไงนะฮะมากิ มากิหัวดำนะฮะ มากิหัวดำ อ่า อ่านี่ไงฮะมากิโทบุนนะฮะ บางคนเรียกโทบุนโทบุนผมก็หาไม่เจอนะมันชื่อ มากินะฮะมากิมากินะฮะ ถ้าถ้าเซิร์ฟไทยนี่ให้อ่านสองชื่อเวลาจะถามผมนะฮะผมก็ไปหาโทบุนตั้งนานไม่เจอนะฮะเนี่ยมากินะฮะมันชื่อมากินะฮะ มันเก่งยังไงนะผม อ๋อตัวนี้ตัวบอสนี่ว่าเนี่ย ที่มันตีเราหลายๆทีอ่ะตัวนี้ผม อย่างโหด อ่ะ ทำไมมันโหดเนี่ยเมื่อมากิโทบุนตายจะโจมตีกัปตันศัตรู ทำ damage สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อถ้าโท ถ้าโทบุนตายนะมากิโทบุนตายจะโจมตีกัปตันศัตรูคือบอสศัตรูนั่นแหละ skill set การ์ด passive นะฮะเป็นการ์ดนะ เซตการ์ดพลังเฉลี่ย น้อง อะไรน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสี่ เมื่อเพื่อนตายจะโจมตีกัปตันศัตรูทำ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกโอ้โห อันนี้มันสมเพาะมันโจมตีแต่กัปตันผมเนี่ยมันโจมตีแต่ตัวบอสผมอย่างเดียวผมรู้แล้วเพราะอะไรเนี่ย อ่า skill สังหารนะฮะ การโจมตีของเส้นทางนะฮะของมากิโทบุนโจมตีศัตรูหนึ่งตัวทำ damage สี่ร้อยนี่คือสูงมากนะ ยังไม่เคยเห็นใคร damage ห้าร้อยเลยนะมีแต่สี่ร้อยกว่านะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด combo หนึ่งจังหวะสองจังหวะอ๋อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ติดแน่นอนฮะต่อไป combo ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันตีเราบ่อยๆอ่ะ อ่าทำ damage ร้อยห้า สามสิบห้า ร้อยหนึ่งที่มันตีเราเรื่อยๆรู้แล้วเพราะอะไรนะฮะ ขนาดบอส <laughs> ถ้าเราเล่นเองอาจจะไม่ติดนะแต่ว่าทำเป็นฝั่งบอสหน่อยเห็นไหมมันตีเราสองครั้งสามครั้งคืออันนี้นี่เองนะฮะ อ่านะฮะผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่สุดยอดอีกตัวหนึ่งนะฮะ ต่อไปนะฮะระดับ เอส เอส หมดแล้วนะฮะระดับ เอส เอส มีอยู่สี่ตัวนะคือมี พี โอ บี นะฮะ ทำ เอส เอส สามดาวก็เป็น เอส เอส หกดาวในอนาคตเซรีน่า S แล้วก็เป็น เอส เอส ในระดับอนาคตวิเวียนระดับ A แต่ปั้นในอนาคตเป็นระดับ เอส เอส ส่วนมากีระดับ S ในอนาคตเป็นระดับ เอส เอส นะฮะ ส่วนตัวต่อไปนะฮะที่จะปั้นนะคิรายานะคิริคิรายานี่ก็เป็นแท้งระดับ S นะฮะ คือไม่ว่าจะปั้นสามดาวจะเป็น max อะไรก็เป็นระดับ S กับ เอส เอส นะ นะฮะคิริคิริยาก็ไม่ต้องให้ผมแนะนำเนาะก็ ตัวนี้นะผมเนาะคิริยานะฮะ นี่ แท้งตัวนี้นะฮะ อ่านะครับคิริยา passive โล่เหมือนกันนะก็เหมือนตัวหนึ่งดาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่าถ้าเปิดก็ใช้การ์ดก็ อาชีพแสงสว่างหรือรักษาออกศึกอย่างน้อยห้าตัวนะฮะ รางวัลก็เพื่อนทั้งหมดจะถูกรักษาเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามีเนี่ย ไอตัวรักษากับตัว แสงสว่างออกศึกร่วมกันครบห้าตัวนะ อืมจะฮิวเพิ่มแรงขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็โจมตีศัตรูหนึ่งตัวทำ damage สี่ร้อยให้โล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ผู้ที่ใช้ skill แก่ตนเองฝ่ายตน อ่าถึงจะมีตัวแท้งผมขออธิบายเกมนี้ก่อนถึงจะมีตัวแท้ง แต่มันจะมี damage ของศัตรูตีข้ามหัวแท้งได้นะฮะคือตัวนี้มันจะกันได้แค่แถวหน้านะฮะแถวหน้า พวกศัตรูที่มันตีแถวหน้านะฮะไม่ทะลุหลังนะฮะแต่ถ้ามีมันจะมีตัวตีทะลุหลังด้วยนะไอตัวนี้ก็กันไม่ได้นะฮะ กันได้แต่แถวหน้านะใช้ก็ใช้อย่าง วิอ่าดูดีๆว่าทีมเราต้องการอะไรนะผมดูดูตัวละครใน ไอ ดี เรานะฮะต่อไปนะฮะตัวระดับ S ที่รองลงมา กากาคุนะฮะกากาคุนะฮะระดับ S นะฮะสามดาวแล้วก็ระดับอนาคตใช้หกดาวก็เป็นระดับ S ด้วยนะฮะ คาคาคุนะฮะ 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 อ่านี่ กากากุนะฮะ อ่าตัวนี้นะฮะตัวสวยอยู่นะครับผม ทำไมเขาจะจัดได้ระดับ S นะมาดู passive นะฮะ อ๋อ passive มันน้อยนะฮะ อ่าโจมตีตำแหน่ง เอช พี ต่ำที่สุดทำ damage อ๋อตัวไหนที่ damage ต่ำสุดไอตัวนี้จะเหมือนเหมือนตัวเก็บนะฮะเก็บ spare เก็บ spare เก็บ spare นะฮะ อ่า skill สังหารนะฮะโจมตี โจมตีแถวตอนลึกคือเป็นแถวตรงนะฮะตอนลึกไปถึงบอสเลยนะฮะ สองร้อยหกสิบห้านี่ อ่านี่โอ้นี่ก็แรงนะ อัญเชิญจิ้งจอกสามตัวออกมาต่อสู้จิ้งจอกได้รับ status งากากุนะดังนี้โจมตีหนึ่งร้อย และ เอช พี หนึ่งแต้มนะโอ้จิ้งจอก ก็ไม่มีอะไรโดดเด่นก็ก็ใช้ได้นะถือว่าแรงอยู่นะกากาคุนะฮะ ต่อไปนะฮะ หลังจาก อ่า กากาคุก็เป็น ลิ อ่า ลิเกียนะฮะลิเกียที่ผมบอกไปนะเป็นตัวสองดาวแต่ระดับ เอส เอส เลยนะครับผมสามดาว S หกดาวก็ S นะฮะลิเกียนะฮะ สาวน้อยน่ารักนะฮะลิเกียนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ผมได้แล้วนะฮะ เอ้ยยังไม่ได้นี่หว่า ลิเกียนะฮะ ลิเกียนี่ไง ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครมีเอามาปั้นได้เลยนะฮะ เป็นตัว arena ได้เลยสบายๆนะผมแนะนำไปแล้วนะฮะ ผมเดี๋ยวผมจะแนะนำทำตัวละคร เอส อาร์ ที่น่าปั้นนะฮะ อ่านะลิเกียนะฮะลิเกียบอกได้เลยว่า passive ของมันนะฮะ จะขับไล่ debuff ของฝ่ายตนเองทั้งทีมนะฮะอย่าลืมว่าทั้งทีมขับไล่ debuff ทุก ทุกหนึ่งอย่าง นะฮะทุกหนึ่งอย่างนะฮะขับไล่ debuff ของเราทั้งทีมทุกหนึ่งอย่างนะฮะเพิ่ม max เอช พี ของตนเองอีกนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ passive มันนะ แล้ว ulti มันนี่ดีมากนะฮะนี่โจมตีศัตรูทั้งทีมทำ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทำให้เป้าหมายสุ่มได้รับเอฟเฟกต์นะอย่างใดอย่างหนึ่งได้แก่มึนงงหรือเงียบนะเงียบก็คือใบ้นั่นแหละผม แล้วก็ลดโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือลดพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนะฮะแค่รอบเดียวนะฮะ ก็ได้จังหวะนั้นนะโป้งเดียวปุ๊บเนี่ย พอเกต mana เต็มเอาตัวนี้ลงไปโป้งเดียวนะฮะก็ ลดตอนนั้นเลยนะฮะผม ก็เป็นตัวที่ debuff ได้ล้าง debuff ได้นะฮะก็มีประโยชน์ลีเกียนะฮะ โอเคตัวต่อไปนะครับผมอันนี้สลับมือใหม่เลยนะครับผมเอาไปปั้นใช้กันได้เลยแพนนะแพนสามดาวอยู่ระดับ S ทำหกดาวก็อยู่ระดับ S นะฮะแพนนะฮะ แพนหัวม่วงๆนะฮะแพน ไม่รู้กี่ดาวด้วยนะฮะ ต้องหากันนะฮะ แพน ผู้คุมกฎนี่อยากได้มากนะฮะ เดี๋ยวหาน้องแพนก่อนอ๋อแพนตัวผมนี่หว่า <laughs> แต่พอหาไม่เจอนะฮะ แพนนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย อ่าน้องแพนนะฮะ เฮ้ยยังไม่ได้นี่หว่า อืม เดี๋ยวดูก่อนนะฮะมันเป็นตัวหัวม่วงๆนะน้องแพนนะ นี่ฮะหน้าเหมือนผู้ชายนะ ไล่หาดูก่อนนะฮะแพน หัวม่วงหน้าเหมือนผู้ชาย แพนแพนแพน ไม่เห็นว่ะ หาไม่เจอนะครับเนี่ย แพนหัวม่วงหน้าเหมือนผู้อ๋อ ผมมีเออใช่ใช่ผมมี ผมไปจำทั้งแอนและแพนนะครับ อยู่นี่เองนะฮะเดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะ อ่านี่เจอแล้วนะผมแพนตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าลูกรักเหมือนอีกคนนึงนะ ใครมีจะรู้ว่าสรรพคุณมันดีขนาดไหนนะฮะ
強くなろうとする者は称えられるべきだ。さあ、僕の努力を早く確かめて。
อ่า passive นะฮะ เพิ่มโจมตี สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่าลืมมาเพิ่มโจมตี สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เพิ่มมาแค่นี้แต่มันตีจริงๆมันแรงนะฮะ skill สังหารอาจทำให้เป้าหมาย อ่าพูดความจริงก็คือแบบว่าประมาณว่ามันแรงมากจนแบบต้องพูดความจริงเวลาเค้นอะไรเงี้ยนะผมเนาะ ก็แรงนะฮะ skill สังหารเนี่ยมันเพิ่มไปนะฮะ ทำ damage สามร้อยแปดสิบลดอัตราถูกรักษาของเป้าหมาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือห้ามฮิวนั่นเองนะฮะต่อเนื่องสามรอบนะฮะ ก็คือฮิวได้เนี่ยเนี่ยลดอัตราถูกรักษาก็คือฮิวพันหนึ่งเนี่ยฮิวพันหนึ่งก็มันจะได้แปดร้อยเออฮิวพันหนึ่งก็จะได้แค่สองร้อยนะฮะเนี่ยสามรอบดีมากแรงมากนะผมบอกให้ตัวเนี้ยใครไม่มีต้องปั้นนะน้องแพนนะ โอเคนะฮะ แพนนี่ระดับ เอส เอส เลยนะฮะ ต่อไปตัวโลตาเนียนะโลทาเนียนะ โลทาเนียหัวสีฟ้านะฮะระดับ เอส เอส นะฮะ โลทาเนียนะฮะ ผมอยากจะมารีวิวเพราะว่าอยากให้ได้ได้ดูกันว่าเอ้ยผมมีตัวนี้พี่ผมไม่มีตัวนี้อะไรเงี้ยนะ จะได้เอาไปปั้นปั้นใช้กันนะฮะ จะได้เล่นกันสักทีอ่ะไม่ต้องมานั่งรีไอดีกันให้เสียเวลาเนาะ นะผมเนาะ
風の力は強いよ。
โลตาเนียนะหัวสีฟ้าฟ้านะผม โลตาเนีย โลทาเนียนะฮะ อ่าเจอแล้วครับตัวนี้ก็มีคนถามผมเยอะเหมือนกันนะ นะ โลทาเนียนะฮะตัวนี้นะผมระดับ S นะ สามดาวแล้วก็ระดับหกดาว max ก็ระดับ S นะผม โลทาเนียตัวนี้นะผม อ่าเดี๋ยวดู skill ให้ทำไมมันเขาจัดถึงเป็นระดับ เอส เอส ยังอยู่นะฮะ passive ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โลทาเนียเพิ่มอัตรา damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะผม แต่ว่า skill สังหารนะฮะ อ่าสุดยอดทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมด โจมตีศัตรูทั้งหมดทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำ damage ของอัญเชิญของศัตรู หนึ่งจุดห้า เท่า มันคืออะไรวะทำ damage ของอัญเชิญของศัตรูนะฮะ ก็ประมาณว่าทำ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าแหละแต่ผมเห็นมันยิงผมแล้วมันแรงนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวระดับ S นะฮะ แล้วก็หกดาว S ลำดับสุดท้ายเลยนะฮะที่แนะนำให้ปั้นนะฮะ ต่อมามันจะมีนี่ครับผมระดับ ระดับ A นะอ่าเองเจล่านะเองเจล่าเองเจล่าสามดาวนี่กากมากฮะระดับ B เลยนะแต่ทำเป็นหกดาวในอนาคตนี่อาจจะมี passive หรือว่าเพิ่ม ไม่รู้ว่าหกดาวเนี่ยทำไมมันเก่งอาจจะมี passive เพิ่มหรือไม่อาจจะมี skill อะไรเพิ่มนะฮะ เนี่ยมันกลายเป็นระดับ S นะถ้าทำหกดาวแรกๆก็ไม่ต้องปั้นก็ได้ครับเองเจล่านะเดี๋ยวไปดูให้นะ เองเจล่านะผมเนาะ ก็ผ่านไปแต่อนาคตมันเก่งได้นะเองเจล่า นี่ฮะตัวนี้นะผม นะฮะดาบโล่นะฮะเองเจล่า ไปดูก่อนนะ skill ทำไมอนาคตมันเก่งนะฮะ skill ธรรมดาอ๋อจะฟื้นชีพ buddy เพื่อนที่ตายหนึ่งตัว อ๋อตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฟื้นคืนชีพนะฮะหนึ่งตัวและ buddy นั้นจะมี เอช พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่ดีนะ ก็ใช้ได้นะแล้วอนาคตก็ฟื้นชีพได้นะอนาคตนี่เก่งนะน่าจะเก่ง โจมตีแต่อัตราคุ้มกัน damage เพิ่ม อ๋อ เองเจล่าทิ้งพลังต่อสู้เข้าสถานะป้องกัน ก็คือแบบไม่ต่อสู้ป้องกันอย่างเดียวอ่ะหกสิบห้าไม่สามารถขับไล่ได้ด้วยนะฮะ คือยืนแท้งอ่ะเพิ่มอ่าคุ้มกัน damage เพิ่ม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่สามารถขับไล่ได้คือไม่สามารถแบบว่า ลบโล่ลบอะไรมันได้ยั่วยุศัตรูทั้งทีมต่อเนื่อง สองรอบนี่ดีนะเนี่ย ผมว่ามันดีนะเนี่ยอ่าน skill แล้วผมว่ามันดีนะแต่ตอนสามดาวทำไมเขาจัดให้มันแค่ B นะแสดงหกดาวอนาคตเก่งมากนะตัวนี้ใครได้มาก็เอามาใช้ได้นะครับผม อนาคตมันได้ใช้นะ skill ผมอ่านแล้วดีมากเลยนะ สุดยอดนะผมว่านะ ถ้าผมได้มาผมจะปั้นเลยนะ ส่วนซาย่านะซาย่าก็เป็นตัวที่แถมมาซามูไรสีน้ำเงินนะฮะสามดาวเก่งนะเป็นระดับ A ระดับ S ก็ อ่าหกดาวเป็นระดับ S นะซาย่านี่ผมบอกได้เลยว่า มันมี skill นี้ที่ว่าทำไมมันถึงจะเป็นเก่งนะฮะ นี่ซามูไรดาบเดียวนี่หายนะครับผม
私はまだまだ強いわけではない。
นี่ฮะ passive มันจะมีโอกาสนะฮะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสังหาร buddy
ナイトメアを根絶するほどの強さや、
คือเพื่อนศัตรูทันทีอ่ะ
運命と対抗できる強さも
อ่ามันมีโอกาสยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้า
足りない。
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นมันติดนะมันสามารถฟันทีเดียวตายได้เลยครับผมนะตัวนี้ครับผม
みんなを守りきれない。
passive มันก็แรงนะสี่ร้อยนะฮะหากเป้าหมายศัตรูนะฮะเพื่อนศัตรูโจมตีจะ damage เป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี เมื่อโจมตีจะเพิ่มนะฮะเมื่อโจมตีจะ damage เป้าหมายเพิ่มนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี นะครับผม แรงนะฮะสัมพอระดับอนาคตเป็นระดับ S ได้นะฮะ เอาไว้ใช้เป็นทีมที่หนึ่งที่สองอยู่ในกันสลับใช้เอานะฮะ ใครที่อยากจะดองเพชรสายฟรีก็ใช้ตัวนี้ยาวๆได้ผมก็ว่ามันเป็นตัวที่ดีมากนะครับผมอ่ามาดูตัวต่อไปที่ว่า อนาคตระดับ S นะฮะยังไม่หมดนะเหลืออีกสี่ตัวนะครับผมนะ อ่า ต่อไปเป็นนิน่านะฮะนิน่าสาวหัวแดงนะนิน่านะผมนิน่านะเดี๋ยว นิน่า เดี๋ยวไล่หานิน่าก่อนนะฮะ นิน่าน่าจะเป็นตัวสองสามดาว อ้าว นิน่า นิน่า อ่าเดี๋ยวคลิปนี้จะช้าหน่อยนะผมก็อยากจะอธิบายให้ละเอียดแล้วก็ทุกคนก็เอาไปใช้กันได้เลยนะผม นิน่า นี่ไงมีจนได้นะ ไอตัวนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่ามันเป็นตัวแถมมานะใช้ได้ดีมากแถวตอนลึกนะฮะ นะฮะ ผมว่ามันดีมากนะ ทำไมเขาจัด tier แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวไปอ่านกันนะฮะ
このロンギヌスをフライパンに改造したら、
นีน่านะผม
私、無敵になれるんじゃない？
อ่าระดับ A แต่เป็นอนาคตเป็นระดับ S ได้นะฮะนี่ ในหน้านะฮะ อ่านี่น่าทำ damage ศัตรูทุกหนึ่งตัว อ่าเพิ่มอัตรา damage ของตนเอง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเยอะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ skill สังหารนะฮะ อ่าโจมตีแถวตอนลึกครับจนถึงบอสนะฮะ สองร้อยหกสิบห้าโจมตีโดนเป้าหมายทุกตัวเพิ่มอัตรา critical ของตัวเองอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกอันนี้อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้อัตรา damage อันนี้อัตรา critical เข้าไปอีกโอ้โหมันเลยนะเนี่ยทุบสนุกนะฮะ ก็เป็นตัวที่สายฟรีทุกตัวใช้ได้หมดที่มันแจกมารวมตัวแท้งผมด้วยนะ แท้งหนึ่งดาวลูกรักนะฮะ อ่าต่อไปนะฮะ ระดับ S วิกตอเรียนะคือตัวนี้นะลูกรักของผมนี่เองนะฮะ วิกตอเรียก็ ผมใช้ดูแล้วนะฮะ อัพมันเป็นเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยสุดยอดเหมือนกันนะ ถ้าอัพได้ต่อเนื่องนี่แจ๋วเลยนี่ วิกตอเรียลูกรักของผมนะฮะ
騎士らしく
ไม่ต้องไปเอาคิริยานะเปิดเอส
騎士のルールには従います。
อาร์ หาตัว damage ที่ดีๆนะฮะแท้งใช้ตัวนี้ก็ได้แล้วผมก็ทำเป็นสองดาวแล้วด้วยนะฮะ นี่ฮะ วิกตอเรียนี่รับโล่ เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อมีซายะและนีน่าอยู่ในทีมจะเพิ่มค่าโล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอย่าลืมนะเพิ่มก็เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามีนีน่าอยู่ด้วยนะ ส่วน skill สังหารนะฮะ อ่าเนี่ยทำ damage แล้วมันจะยั่วยุศัตรูทั้งทีมต่อเนื่องสองรอบนะฮะ ก็พยายามอย่าเอาไปยืนอยู่หน้าบอสนะฮะไม่งั้นตัวที่มันตีทะลุบอสมันจะมาตีทะลุบอสเราด้วย
え、
พยายามยืนแถวเยื้องๆนะฮะตัวนี้นะครับผมเนาะ
好かれないこと？心配ご無用です。
พยายามถ้าจะเอา auto ก็พยายามเยื้องๆนะฮะ
剣すら持てずにどうやって皆を守れましょうか。
อ่านะครับผม ตัวต่อไปนะฮะ อ่าแอนนะฮะแอน A A N N นะแอนระดับ A แล้วก็อนาคตเป็นระดับ S นะฮะ แอนนะฮะ แอนหัวเหลืองนะฮะ ก็เป็นตัวที่ผมใช้นั่นแหละครับแอนนะฮะ ใช้ดีมากนะผม นี่ คือมันเป็นตัว support ที่ดีมากนะฮะเพิ่มทั้งพลังนะฮะเนี่ย passive มันนะฮะ
ようこそアンの人形劇団へ。
passive เนี่ยเพิ่มทั้งอัตรา
私とシシとナナで
damage ฝ่ายตรงฝ่ายเราเองนะสิบหกเปอร์เซ็นต์
あなたに素晴らしいショーをご披露いたします。
แล้วก็คือถ้ามันจะเพิ่ม สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่คือ มีเจ้าหญิงราชินีหิมะอยู่ในสนามเนี่ยมันจะเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์และถ้ามีนางเงือกอยู่ในสนามมันจะเพิ่มความคุ้มกัน damage ฝ่ายตนเอง สิบหกเปอร์เซ็นต์โคตรดีนะตัวเนี้ย เอาลงมาเป็นตัวแรกๆได้เลยครับ พอ skill มาปุ๊บดึงมันลงไปตัวแรกได้เลยนะฮะนะฮะแล้วก็ skill สังหารมันนะครับผมเนี่ยทำ damage ศัตรูสามร้อยสามสิบนะอัญเชิญเจ้าหญิงเงือกและราชินี ออก มาต่อสู้ พวกเธอโจมตีไม่ได้นะคือออกมาต่อสู้ไปยืน ยืนให้คนอื่นเขาตีได้นะบางทีเป็นเป้าหลอกนะ บางทีศัตรูก็ไปตีตัวนั้นด้วยนะได้รับ status จากแอนดังนี้ป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเห็นไหม ไออย่างดีนะตัวนี้ผมบอกแนะนำเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้เพชรแล้วผมจะเชื่อมโยงมันก็ไกลอยู่นะตอนนี้นะผมเนี่ย นะมันต้องใช้สิบสองอันนะฮะ รอ stamina รีก่อน เอาตัวต่อไปนะฮะ คือหมดแล้วนะระดับที่ไล่มาใช้ได้จริงนะ ใช้ได้จริงแล้วก็เอ้ยตัวสุดท้ายมีตัวเฮอร์ เฮอร์เซ่นะเฮอร์เซ่นะเฮอร์เซ่หัวแดงนะเฮอร์เซ่นี่ก็เป็น อ่าตัว S หกดาวตัว S สุดท้ายที่ อ่าดีมากนะฮะตัวสุดท้ายเลยเฮอร์เซ่นะฮะ หาก่อนนะฮะน่าจะเป็นสองดาวนะฮะ เฮอร์เซ่นะฮะ เฮอร์เซ่หัวแดงอยู่ไหนเอ่ย นี่เฮอร์ซี่นะเฮอร์ซี่ ไทยอ่านเฮอร์ซี่นะฮะ เฮอร์ซี่ตัวนี้เป็นตัวระดับ A แต่สุดท้ายเป็นตัวระดับ เอส อาร์ เวลาหกดาวนะฮะ เฮอร์เซ่ระดับ S เพราะว่าตรงนี้แน่นอนผมว่า passive มันแปลกๆนะเนี่ย ต้องทำความเข้าใจแล้วต้องมีตัวเฮอร์เซ่เล่นด้วยนะจะโจมตี buddy ก็คือจะโจมตีเพื่อนศัตรูทั้งทีมนะฮะทำ damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอทำ damage buddy คือเพื่อน เพื่อนศัตรูของเราที่เป็นอาชีพนักเวทน่ะจะเพิ่มขึ้นสองร้อยแสดงคือฝั่งตรงข้ามน่ะถ้า ถ้าฝั่งตรงข้ามมีทีมเวทน่ะ คือโดนเพิ่มไปอีกสองร้อยนะฮะแรงนะฮะ passive ของเขาก็คือ เนี่ย passive ของเขาไม่มีไม่มีอะไรบอกนะไม่รู้จะอ่านยังไงนะฮะผมก็งงนะฮะต้องลองไปใช้เองนะ passive นะฮะเป็นตัว S สุดท้ายแรงแล้วก็เดี๋ยวผมจะแถมให้นะ ผมจะแถมที่ว่าผมไปใช้มานะฮะ ลองใช้ของตัวคนอื่นมา ไอตัว diamond นะฮะที่เป็นปีกนกยูงนะอันนั้นก็ดีนะฮะเอาไปใช้ฮิวได้นะระดับ เอ เอ นะฮะแล้วก็ อ่าดีลาน่าดีลาน่านะดีลาน่าก็ เอ เอ นะฮะจีจี้ก็ เอ เอ นะฮะนอกนั้นก็แล้วแต่ใครจะปั้นนะฮะ ก็ โฮตารุนี่ก็ไม่แนะนำนะฮะเพราะระดับ B แล้วก็ระดับอนาคต A นอกเหนือจากที่ผมแนะนำระดับ เอส เอส นะแล้วระดับ S แล้วแล้วก็ระดับตัว Annie ระดับ เอ เอ แล้วก็ Diamond ระดับ เอ เอ แล้วก็ระดับ Diana ระดับ เอ เอ แล้วก็ จี จี เอ เอ แล้วนอกนั้นก็แล้วแต่ความชอบความอวยนะฮะ ส่วนไอ ตัวนี้ครับผม อ่าหน่วย หน่วยนี้ใครได้ไปปั้นได้เลยนะครับผมเนี่ยทีมผู้คุ้มกฎนะฮะเก่งมากนะผม สุดยอดมากยกนิ้วให้เลยนะฮะเอาละครับผมก็มาแนะนำเกม ตัวละครระดับ S S นะแล้วก็ระดับ
私、
S ที่ใช้ได้ยาวๆนะฮะ
誕生日、
ถ้ามีตามที่ผมบอกแล้วเอามาประดับ
なんか憂鬱なのよね。ま、
เอามา adapt ใช้ในทีมได้เลยครับจัดทีมตามรูปแบบที่ตัวละคร
あんなことがあった日だし。
passive มันมีนะ
ケーキとか誕生パーティーとか、
เอามาใช้ก็เล่นเกมให้สนุกกันนะฮะ
みんなだけで楽しくやってくれない？
เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอ่าคลิปต่อไปก็จะเป็นแนะนำเกมตัวระดับเอสอาร์ที่ต้องปั้นนะเอส
私はちょっと、一人で静かに座っていたいから。
อาร์ ที่ต้องปั้น ใครมีเนี่ยก็ต้องปั้นได้เลยนะฮะ
近いわよ。
แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้กดไลค์กด
少し離れて。
subscribe ช่องผมด้วยมีอะไรอย่ามาถามในคอมเมนต์นะผมผมก็ จะต้องมาดูในนี้ผมไม่ได้เปิดคอมนะมีอะไรมาถามใน stream นะค่อยๆถามไปนะผมยังไงก็เดี๋ยวผมจะตอบอยู่แล้วถ้าผมมองไม่เห็นแชทว่าคนมันเยอะ นะฮะผมก็ขออภัยด้วยนะถ้าตอบไม่ทั่วถึงยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจะหาข้อมูลและ คลิปดีๆมาฝากอีกนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม